สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้นะครับ เรามาเจอเครื่องซักผ้านะครับ ฝาบนนะครับของซัมซุงนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ น้ำเดนมันไหลตลอดนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งนะครับ น้ำเดนนะครับ คือน้ำทิ้งไหลตลอด แล้วก็เวลาปั่นแห้งนะครับ มันจะมีการเปิดน้ำครับ น้ำก็ไหลค่อยมากนะครับ คือมีปัญหาเรื่องระบบเดรนน้ำนี่นะครับ มีปัญหาเรื่องระบบเดรนน้ำเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาเช็คตามอาการที่ลูกค้าแจ้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดน้ำเข้าก่อนนะครับ เปิดซักปกตินะครับ ให้น้ำมันเดรนเข้าก่อน ดูว่าน้ำมันสามารถกักน้ำได้ไหมนะครับ ระบบน้ำเดรนนะครับ กักน้ำได้หรือเปล่าเนี่ยขอให้ปริมาณน้ำมันได้พอพอดีก่อนนะครับ ผมจะให้น้ำมันอยู่ในระดับของเหนือกว่าจานซักนิดนึงนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันสามารถกักน้ำได้ไหมนะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับอาการนี้ที่ผ่านๆมานะครับ ผมว่าแค่ไขควงตัวเดียวก็สามารถ service เองได้นะครับ เดี๋ยวก็เลยให้ เอฟ ซี ตามมานะครับ เพราะอุปกรณ์ที่ใช้มันไม่เยอะนะครับ แค่ไขควงตัวเดียวนะครับ ถ้าอาการนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามว่าอาการที่ลูกค้าแจ้งน่ะ มันเป็นอย่างที่ลูกค้าได้แจ้งไว้ไหมนะครับ ที่ว่ากักน้ำไม่อยู่นะครับเนี่ยครับ น้ำมันไหลตลอดนะครับ เนี่ยครับ น้ำมันจะไหลออกจากถังตลอดนะครับ ระบบปิดน้ำเดนนะครับ น้ำทิ้งนะครับ มันมีผิดปกตินะครับ แล้วอาการที่สองนะครับ อาการที่สองเวลาปล่อยน้ำเดนนะครับ ปล่อยน้ำเดนนะน้ำมันไหลมาออกมาได้น้อยมากนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะสั่งการปั่นแห้งนะครับเพราะการสั่งปั่นแห้งมันจะเปิดน้ำเดนนะครับ ให้น้ำเดนหมดถังเนี่ยครับ แล้วก็สั่งปั่นแห้งเนี่ยครับ ปั่นแห้งเสื้อผ้านะผมจะใช้โหมดในการเดนน้ำอีก ในการเปิดวาล์ววาล์วน้ำเดนนะครับ เนี่ยครับ ไหลได้น้อยมากนะครับ มอเตอร์น้ำเดนทำการดึงแล้วนะครับ ดึงแล้วแต่น้ำที่ออกมาน้อยมากนะครับ เนี่ยครับ ที่ลูกค้าแจ้งครับ ตามอาการนี้นะครับ อาการนี้เลยนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งลูกค้าก็พยายาม service เองนะครับ แล้วก็พยายามตามอาการเองนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมาตามนั้นเลยนะครับ ถ้ารูปแบบของเครื่องซักผ้าถ้าใช้งานปกติการดึงน้ำเดนน้ำมันต้องไหลออกเยอะกว่านี้นะครับปริมาณตอนนี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันหายไปไหนไม่รู้นะครับทำไมมันดึงน้ำไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราตามอาการพร้อมๆกันนะครับ ที่ผมเคยแก้ๆมานะครับใช้ไขควงแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้า เอฟ ซี นะครับช่วยติดตามด้วยนะครับอาจจะแก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมยกไปข้างนอกครับพื้นที่มันดีกว่าครับ พื้นที่มันดีกว่าในการถ่ายวิดีโอเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ตามอาการนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยคือการดึงน้ำเดนนะครับดึงน้ำเดนแต่ออกน้อยมากนะครับ เอาง่ายๆมันมีอะไรไปอุดตันตรงท่อน้ำเดนนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปถอดดูกันนะครับ วิธีการถอดนะครับเราจะไปตามวิธีการถอดนะครับแบบง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี ตามๆกันนะครับจะได้ service เองได้นะครับ เดี๋ยวผมขอถอดปลั๊กแล้วก็ คงต้องยกเครื่องซักผ้าไปข้างหลังบ้านแล้วกันนะครับ เพราะพื้นที่ข้างในอาจจะทำการรีวิวไม่ค่อยสะดวกนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะมัน การถ่ายวิดีโอของผมอาจจะส่ง งานให้ลูกให้ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมขอ ยกมาข้างนอกดีกว่าเนี่ยครับที่โล่งๆนี่แหละครับ มอเตอร์น้ำเดนมันจะอยู่ก้นถังนะครับเดี๋ยวผมจะมีการการคว่ำถังนะครับพลิกถังเนี่ยครับตะแคงถังเนี่ยนะครับ เพื่อมาดูข้างหลังกันนะครับตรง วาล์วน้ำเดนนะครับตรงวาล์วน้ำเดน เดี๋ยวเอาผ้ารองหน่อยนะครับเอาผ้ารองนิดนึงกลัว เนี่ยครับกลัวโครงสร้างของลูกค้าจะมีรอยนะครับเนี่ยครับ
ประกอบมันบ่ประกอบยากเด้
เนี่ย
แห่งเราเฮ็ดงานอยู่ในซัมซุงสมัยตะกี้เนาะ
ตรงนี้คือวาล์วน้ำเดนนะครับ
เหรอ
เราหมุนเอานะครับ อันดับแรกเลย
แม่นเบิ่งเด็กน้อยประกอบมันบ่ยากเลยมันมาชิ้นไผชิ้นมันเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเลยมันบ่ซ่อมซ่อมบ่เป็นจักคนดอก
เราใช้มือผลักนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนเลยนะครับเนี่ยครับ หมุนออกนะครับหมุนวาล์วน้ำเดนออกนะครับมันจะมีลูกยางนะครับปิดระหว่างรูท่อน้ำที่ออกมาเดนข้างนอกเนี่ยครับ
แผนกประกอบ ดูเครื่องซักผ้าเนี่ยมัน น้ำไม่ไหลนี่
หมุนให้สุดนะครับหมุนให้สุด แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับ
ของประกอบมันก็เป็นชิ้นไผชิ้นมันมากเนาะ
ค่อยๆดึงออก
เสียบเอาเสียบเอาเสียบเอา
ดึงออกแล้วดึงโชคด้วยนะครับโชคมันจะมีโชคตัวตัวหมุนถังนะครับดึงนิดนึงแล้วก็ดึงตัว ลูกยางออกพร้อมๆกันนะครับ แค่นี้นะครับเนี่ย
เอ อมันก็แม่นตัว
แค่นี้เราก็สามารถ service วาล์วน้ำเดนได้แล้วนะครับอันนี้เป็นลูกยางนะลูกยาง
ปกกระดอก
มากกว่านั้นก็มีครับ
สกปรกมากครับ
ฮะ
มากกว่านั้นก็มีเดี๋ยว
เนี่ยครับ
เดี๋ยว
คือ
แต่
เดี๋ยวข้อยสิดึงออกให้เบิ่งนะ
มันจะมีมากกว่านั้นก็คือ มันจะมีเศษข้างในอยู่นะครับเดี๋ยวผมดึงออกมาให้
ถ่ายดี
ด่าดีๆด่าดีๆเอาให้มันชัดๆกันโอ้โหฝีมือครับท่าน
ดูนะครับ เนี่ยครับ
นั่นคือ
อาการที่น้ำเดน
ๆปัญหาที่น้ำมัน
ไม่สะดวกนะครับ
ปัญหา
ไม่ค่อยออก
เวลาเปิด
ที่น้ำมันไม่ไหลมันคืออะไรเนี่ย
มอเตอร์น้ำเดนเปิดแล้วไม่
เออ
อ๋อนี่เหรอที่น้ำมันไม่ไหลไม่น่าเนี่ยถ้าคนไม่รู้เขาไม่รู้เลยนะเนี่ยว่า
สามารถดึงน้ำเดนได้สะดวกเนี่ยครับ มีแค่นี้นะครับ
ของแถม
อะไรมันเกิดขึ้น อืม
เข้าไปแล้วไม่สามารถออกได้ไงเพราะชิ้นมันใหญ่
เออ
นี่ปัญหามีแค่นี้ครับ เอฟ ซี สามารถ service เองได้นะครับ
เดี๋ยวไปให้ยายดูก่อน ไปให้ตัวการให้
อ่ะเหมือนมีอะไรตัง
เดี๋ยวก็เอาวาล์วน้ำเดนนะครับ
ดูก่อน ยาย
ลูกยางนะครับทำการล้างแล้วครับ
ยาย
แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ตามมานะครับ
เอาไปล้าง
เวลาประกอบนะครับ
เอานี้ไปล้าง
มันมีรูปแบบในการ
จะวิดีโอนะ
ทั้งสกปรกทั้งมี
ประกอบอยู่นะครับ
เดี๋ยวพี่ถือ
อะไรอุด
ประกอบแบบง่าย
ให้ดูนะ
ๆนะครับ
ตันนี่
ถือไว้นะ
ดูนี่สิ่งที่มันเข้าไปอุดตัน
เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ
มันคืออะไร
ที่ไม่สามารถกักน้ำได้อยู่นะครับทำความสะอาดตรงวาล์วน้ำเดนนะครับ
คือว่า
ตรงลูกยางเนี่ยเนี่ยครับ เวลาเราประกอบนะครับ เราใช้สลิงนะครับ สลิงของมอเตอร์น้ำเดนนะครับ สอดเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ดึงให้ดึงนะครับ แล้วก็ดึง ดึงให้มันเข้าล็อกตำแหน่งของมันนี่นะครับ ล็อกของตัว มอเตอร์น้ำเดนเดนนะครับ ตัวจะดึงวาล์วน้ำเดนนี่นะครับ แล้วเราก็พยายามเนี่ยกดตัวลูกยางนะครับ ให้เข้าไปตำแหน่ง ตำแหน่งของ ตำแหน่งสุดของมัน แล้วก็ดันเข้าไปที่วาล์วตำแหน่งเดิมมันนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เอาช่องที่เป็นการดึงของชุดคลาสนะครับ เข้าตำแหน่งของมันนะครับ ชุดคลาสต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกชุดคลาสนะครับ ชุดคลาสเวลามอเตอร์น้ำเดนมันดึงมันจะดึงชุดคลาสด้วยนะครับ ชุดคลาสเพื่อปั่นแห้งนะครับ ตัวถังก็จะหมุนด้วยเนี่ยแหละครับ เนี่ยก็ทำการหมุนด้วยมือนะครับ อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ หมุนถ้าเราหมุนได้ด้วยมือ หมายความว่าไม่ปีนเกลียวนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ให้ได้ฉากนะครับค่อยๆหมุนหมุนให้แน่นนะครับ เนี่ยครับ หมุนให้แน่นครับ ให้ลูกยางประกบนะครับ ประกบกับล็อกตัวที่เราจะเปิดน้ำเดนเนี่ย รูปแบบมีแค่นี้นะครับ รูปแบบมีแค่นี้ ครับหมุนให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวก็เข้ามารูปแบบการ test แล้วก็เราจะเอาน้ำเข้านะครับ เนี่ยครับ ใช้ไขควงปากแบนก็ได้ผลักอีกรอบนึงครับ ให้มันแน่นๆหน่อยเนี่ยครับ แล้วก็จัดให้มันอยู่ทรงนี่แหละครับ ตัวนี้มันจะทำงานพร้อมกับชุดคาร์ดนะครับ เวลาดึงน้ำเดนนะครับ พร้อมจะปั่นแห้งนะครับ มันจะหมุนทั้งจานซักแล้วก็จานถังเครื่องซักผ้าเนี่ยครับ
อ่ะวางเลย
มันจะหมุนพร้อมๆกันในการดึงชุดคลาสนะครับ
วางเลย
รูปแบบการถอด
โอเค
แล้วก็ service ก็มีแค่นี้นะครับ
เอาน้ำมาใส่ดิ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผลการที่เราทำไปนะครับ
อะไร
รูปแบบที่เราแก้ไขไปนะครับ ว่าสามารถกักน้ำได้ไหม
ตัวไหน
เวลาเดนน้ำเดนน้ำได้ปกติของเครื่องซักผ้าไหมหรือเปล่านะครับ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยใส่ไป
เดี๋ยวผมขอเอาน้ำเข้าเลยนะครับ เปิดวาล์วเนี่ยครับเข้าถังไปเลยนะครับ
เปิดน้ำเลย
อะไรนะ
เออ น้ำใส่ถังเลย
รีวิวนี้เคยลงของเครื่องซักผ้าสองถังนะครับ แต่ ถังเดียวยังถัง ถังเดียวยังไม่เคยลงนะครับ ก็เลยเอามาลงไว้เป็น เอาไว้ที่ช่องนะครับ ไว้ให้ เอฟ ซี เข้ามาดูกันนะครับ เอาไว้เป็นพื้นฐานแล้วก็ service ด้วยตัวเองนะครับ ลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวแล้วกันนะครับ รูปแบบไม่เยอะครับ ค่อยๆทำครับ แล้วก็ทำตามนี่แหละครับ เนี่ยครับ เราพยายามเอาน้ำเข้านะครับ แล้วก็ดูการกักน้ำว่าสามารถกักน้ำได้ไหมนะครับ
ถ้าพอเราเห็นน้ำพอแล้ว เดี๋ยวเราจะยกไปลำบาก
ก็ไม่จำเป็นต้องเยอะครับให้มันพ้นจานซักนิดนึงนะครับ
นี่ขนาด
แล้วก็มาดูนะครับว่าสามารถกักน้ำได้ไหม
เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ก่อนหน้านี้มันจะไหลตลอดนะครับ
เอาน้ำออกแป๊บเดียวทีนี้
น้ำแต่จะไหลปริมาณนิดเดียวนะครับ
ไปอีก ถ้ามันล้นไปเลย
เพราะว่าลูกยางไม่สามมันไม่สกมันสกปรกอะครับ ไม่สามารถปิดสนิทของวาล์วน้ำเดนได้นะ ดูว่าที่เราทำความสะอาดตัวลูกยางในการปิดวาล์วน้ำเดน สามารถกักน้ำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เอาน้ำเข้าดูนะครับ
พอละ
เนี่ยครับผลจานซักแล้วนะครับ เนี่ยครับเราดูครับ ปิดครับ ไม่สักไม่มีน้ำเดนออกนะครับ เนี่ย
เปิดร้านก็ได้ครับ
รูปแบบที่สองเราก็สั่งปั่นแห้งเนี่ยครับ
อยู่แยกน้ำเต้า
แล้วดูรูปแบบการดึงของตัวมอเตอร์น้ำเดนนะครับ
เป็นร้านลาบแม่แม่เด็ก ร้านน้ำ
ว่าสามารถดึงมอเตอร์น้ำเดนแล้ว
อยู่ไหนตรงไหนนะ
ตรงแยกน้ำเต้าไหม
น้ำออกได้ ได้เยอะไหมนะครับ เนี่ยครับ ออกได้เต็มรูนะครับ
เต็มหูเลย
คุณลุงเขาบอกว่าเต็มเดซิเบลอยู่นะครับ
คาราเบล
ก็
<laughs>
ไม่มีอะไรแล้วครับ รูปแบบการ service วาล์วน้ำเดนก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ สวัสดีครับ
หาสักที ถ่ายวิดีโอไว้ลงคลิปรีบบ้าง